สวัสดีครับ ผมแม็กแม่สินนะครับ วันนี้เราจะมาหาหน่อข่าครับ อยู่ที่ป่าใหญ่ โอ้โห ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวคอยรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
เอาดิ
นี่ครับหน่อแรกมาแล้ว หน่อแรกสวยๆ วันนี้ไม่รู้จะพาถ่ายเลยครับ ถ่ายหาหน่อข่า อุ้ยมดแดงมดแดง หน่อแรกเจอซะแล้วมดแดง ไปลุยเลย นี่นะครับหน่อข่าธรรมชาติครับ อยู่ในป่าครับ วันนี้จะได้เยอะหรือเปล่า คอยรับชมกันเลยนะครับ ผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะผมไม่มีอะไรลงจริง นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปปอกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เก็บไปก่อนนะครับ นี่คือลูกขัดข้าวนะครับ ผลไม้ป่า
ว้าย
โอ้โห หัวกุ้งหัวตาม
เจ็บไหม
เวรกรรม
<laughs> เจ็บไหม
ไม่เจ็บ ต้องทานตกป่า
<laughs>
นี่คือลูกขัดข้าวป่านะครับ
ลูกอะไรนะ
ลูกขัดข้าว ตอนนี้มันยังไม่สุกนะครับ มันยังดิบอยู่ ถ้ามันสุกก็กินได้อยู่นะครับ ผลไม้ป่า นี่จุดแรกครับ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะครับ ไปเข้าจุดที่สองเลย นี่นะครับวิธีการเลือกหน่อข่า เราต้นที่ใบเพิ่งแตกแค่ 2-3 ใบนะครับ เพราะถ้าเยอะกว่านั้นเราจะไม่เอา เพราะมันจะแก่ อยู่ในป่านะครับ ยุงเยอะมากเลยนะครับ เพียบเลย ทั้งยุงทั้งมดแดง เยอะมากเลย ไปลุยกันต่อเลยครับ โอ้ยแดง ขาจริงอ่ะ อ้าวหน่อนั้นไม่ได้เอามา ค่อยเอาไปเอา นี่ก่อน อ้อ แมงกัด ไปไหนแล้ววะ ไม่มีเงี้ยหมดแล้ว
นี่นะคะ รับชมบรรยากาศหน่อข่า ต้นข่า แต่ดอกไม่มีแล้วนะ มันแก่ทิ้งหมดละ
นี่นะครับหน่อข่าธรรมชาติ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวผมเจอของดีของเด็ดผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็หาหน่อข่าไปพลางๆก่อน เพราะไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ ก็เลยพามาเอาหน่อข่าในป่านะครับ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะครับ ไปชมกันเรื่อยๆนะครับ ยุงเยอะนะยุงเกาะนะ โอ้เดินหาหน่อไม้หวานก็ไม่เจอ มีแขนงหน่อยนึง เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าจะหวานเหมือนเดิมไหม แรกต้องปลอก กันคายต้องปอกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสีคายปากเด้ ความอ่อนความอ่อน โอ้โหเดี๋ยวป๊อก กัด ผัดก็ได้กินดิบก็ดีอร่อยมาก แต่เสียดายฝนนั้นเพิ่งตกนะครับเลยยังไม่มีหน่อขึ้นดี อันนี้แขนงมันนะครับ หน่อไม้หวานครับกินดิบได้ กรอบมาก เดี๋ยวรีบกินก่อนนะครับ ยุงกัดตากล้อง เดี๋ยวลุมเต็มหัวแล้วยุงอ่ะ ตบทีแล้วแดง อร่อยกรอบมาก เอาตากล้องลอง เดี๋ยวเจออะไรอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้มาชิมหน่อไม้หวานของป้า ป้าไม่อยู่ หนูกินหน่อย อร่อยด้วย ก่อนหน่อไม้แห้งแล้งมาก นี่แขนงนึงนี่ ไม่มีแต่แขนง หน่อไม้หวานของแท้ กินดิบได้ไม่ขม หน่อน้อยมากเลย น้อยเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย เอาไปผัดใส่หมูนะครับอย่างอร่อยเลย กรอบ หวาน อร่อย อร่อย เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อ ว่ามันอร่อย ต้องบอกอร่อย ไม่มี มีแค่นี้แหละ ไปออก คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามาหาหน่อข่า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหน ก็เลยจบอยู่ตรงนี้ครับ ป่าไผ่ คลิปนี้หาหน่อข่าครับ ในป่า ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ